ตอนนี้เขามางานเกษตรแฟร์มออุบลครับพี่น้อง
ไหน
ตอนนี้เขาสิมาเบิงลงสี
อย่าวิ่ง อย่าวิ่งมัน
เบิงลงสี
รถไถคันนี้ก็เป็นทหาร
นี่ก็ลงสีคือกันครับลงสีหน่อย สีหน่อย พี่น้องมาเบิ่งลงสีครับ
เด็กชายก้องเกียรติ จันทร์ชนะ บัตรประจำตัวประชาชนหล่นหาย สามารถรับคืนที่กองอำนวยการค่ะ
ตัวนี้ราคาอะไรมาเลยนี่
เด็กชายก้องเกียรติ
หมื่นสอง
เอาหมื่นสอง
หมื่นสอง
คนน้ำเพิ่นเดช
เจ้าหน้าที่
เดี๋ยวเขาไปสีกินเอง เอาไปสีน้ำเขาเขาก็เอาหลาย
เออ แม่นครับ
แถวเครื่องไหนเครื่องนี่บ่หมื่นสอง
นี่ พี่น้องเขาจองกันเด้อครับ นี่คนอำเภอเดชเฮามันมาจองลงสีนี่ แม่นบ่เอาเมื่อมื้อนี้บ่เอาเมื่อมื้อนี้ครับไปเดี๋ยวพาไปเบิ่งอีกเจ้าหนึงครับบัดนี้ นี่ก็ลงสีคือกันครับพี่น้อง
ว่าตัวนี้มันเป็นสีเขากล้อง
นี่มาเบิ่งลงสี
ราคานี่หมื่นสี่เก้าร้อยครับ
ใส่
นี่นี่หมื่นสี่เก้าร้อยนี่
ตัวนี้มือสี่เก้าร้อย
ครับ
เอาสีเบิ่งสีร่องเบิ่งได้บ่
ได้ครับ
เดี๋ยวพี่น้องอย่าไปไกลกันเลยให้มันสีให้เบิ่งนี่ครับ
นี่มาตรฐานครับเทอร์โบครับของผมเทอร์โบ
เอางามอยู่เลยครับพี่น้องนี่เอาเอาสีมาครับ ตัวนี้เทอร์โบ
ครับเทอร์โบเด้อ
มันบังแสง
กระสอบหนึ่งใส่จักนาทีเกาะ
อ่า ประมาณสิบนาทีครับ
สีนาทีเอาสีสีเบิ้งครับ สีร่องเบิ้งเดี๋ยวเร็วบ่นี่พี่น้องไทยเบิ้งครับ
เออมาแล้วมันมีที่ปากครับ เออไปเลยครับเออครับ
อ่า
อันนี้มันเต็ม speed นะครับนี่
ตัวนี้ปล่อยเต็ม speed ได้ปะปล่อยเต็มปล่อยเต็ม speed ได้ครับนี่ ตรงนั้นเป็นถ้ำ
เต็มระเบียบนี่เต็มนี่ว่าดีเลยครับ
โอ้
ครับถ้าเขาโอ้เมื่อล่ะบ่ต้องห่วงครับความเร็วครับ
อืมสีเขาออกมางามอยู่เนาะ
ครับ
สีเขาถือว่าสีเขามางามครับพี่น้อง
มันมันเปลืองไฟบ่
อันนี้เทอร์โบครับ
ตัวนี้เทอร์โบราคาหลายปานใดนี่
หมื่นสี่เก้าร้อยครับ
ตัวนี้หมื่นสี่พันเก้าร้อยเนาะ
ครับคัดขั้นก็ปลูกได้อีกครับ
มันเปลืองมันเปลืองไฟบ่
โอ้คัดพันกระปูก็ได้อืม
ประมาณไก่อยู่ซ้ำใดปั๊มน้ำห่อครับ
โอ้
อืม
อ๋ออ๋อ
มอเตอร์อยู่สีแรงครับ
ของอีหยังล่ะใส่ดับโบชัวเพิ่น
ครับ
เอามาเบิ่งก่อนน่ะ
ปินปินสยามเคยได้เคยได้ยินอยู่
ปินสยามอืม
ครับรางวัลชนะเลิศอยู่นี่ละ
ปินสยาม
ปินปินสยามครับ ตัวนี้ของปินสยามนะครับ เดี๋ยวให้รอรอเบิ่งหลายๆเจ้ากันเด้อ
ครับ
สมมุติว่ามันออกมีกากเฮาก็เอาขึ้นเทใหม่ก็ได้
ครับจังสิตัดสินใจนะนะ
ไม่ได้ครับได้
จังซี่เนาะแม่น
อืมอืมอืม
ครับเขาต้องเออเขาหาตอนมันเสียเป็นตาครับ
ก็ต้องแนวนั้นแหละ แม่นโอ
เริ่ม
มานี่มันใส่ลูกหินมันอยู่นี่บ่
้
ครับไม่อันนี้นี่ครับ
ลูกหินมันเบิดไม่เปลี่ยนใส่บัดนี่
เปลี่ยนเยอะบริษัทเลยครับ
บ่
ครับผม
มันใส่แล้วโดนไปได้ลูกหินนี่มันสีอันเบิดจักตันมันจังสีเบิดลูกหินนี่
ประมาณเขา ประมาณเขาห้าตันหกตัน
ประมาณห้าหกตันจังสีเบิดลูกหินแม่นบ่
ครับครับ
วันอันสั่งไปเปลี่ยนบ่หรือว่าเราสั่ง
โอ้
อ่ากระทั่งเปลี่ยนเองก็ได้ครับ
ไปเปลี่ยน
อืม
เอาแต่อะไรเปลี่ยนเองได้ครับ
โอ้เราเราสามารถคือแม่ซื้อไปจั่งซี้ก็เปลี่ยนเองได้
อืม
ครับ
แม่นบ่
อืมอืม
แม่นครับ
อืมอือก็บ่ก็บ่ได้
ครับอยู่
อืม
ยากแรงในการเปลี่ยน
ไกลไกลส่งอะไรหรือส่งต่างจังหวัดก็สั่งซื้ออะไรได้ครับ
อ่าครับครับ
อืมอือๆ
ครับ
อืมครับ อะขอบคุณหลายๆครับ
จะมี ครับผม
ไปเดี๋ยวเขาไปเบิ่งอีกเจ้าหนึ่งไปมาเบิ่งเปรียบเทียบกันเนาะพี่น้องเนาะสิพาพี่น้องไปเบิ่งหลายๆเจ้าเด้อครับมื้อนี้ เจ้านี่สองหมื่นห้าพันเก้าร้อยพี่น้องเบิ่งครับเบิ่งสีเขาสีเขาออกมางามแห้งปล่อยแบบแห้งก็ได้เนาะนี่ครับสีให้เบิ่ง
ตัวนี้มันเป็นตัวดูดมันขึ้นมาเนาะลูกเนาะ
ตัวนี้เป็นตัวดูด
มันแยกอันนั้นมาแม่ลูก
แม่ครับ
แยกอ่าอ่าเศษหญ้าเศษอัน
อืม
หินเศษหยังได้อยู่แม่นบ่ลูก
แกน
อืมโอ้พี่พี่มันออกจังซี่
อืม
พี่มันออกจังซี่บัด
ตัวนี้กับกัดเมล็ดพันธุ์เขา
อืม
อืมนี่แต่มันคุ้มมันเดียวใส่กันเลย
แม่นแม่นแม่นพ่อ
สองหมื่นกว่า
สองหมื่นกว่าตัวตัวนี้ซื้อตั้งหากบ่นี่
น้ำกันอยู่บ่ลูก
ชุดนี้เลยครับ
โอ้สุดนี่บ่สองหมื่นห้าเอ้าพ่อเอาตัวละกระสอบหนึ่งมันสีจักนาทีครับใส่เวลาจักนาที
ชั่วโมงละสี่ห้ากระสอบ
สมวงหนึ่งสี่หากระสอบ อืม รุ่นรุ่นเร็วกว่านี้มีบ่สีแบบเร็วกว่านี้
เรื่องคนนี้บ่ครับเพราะว่าแกนกับตะแกรงมันรุ่นเดียวกันเบิดนะครับ
โอ้รุ่นเดียวกันเบิดชั่วโมงหนึ่งมันใส่ค่าไฟเบิดจักบาทครับนี่ได้คำนวณบ่
ประมาณสี่ห้าสี่ห้าบาท
สี่ห้าบาท
อ๋อ
เออ
สี่ห้าบาท
มอเตอร์มอเตอร์ผมสีแรงแล้วมอเตอร์ใหญ่
โอ้ถือถือว่าถืออยู่เด้
แกนพ่อใหญ่
ถือว่าถือว่าโอเคอยู่นะ
อันนี้อยู่ไสลูกนี่อัน
ถ้าซ้ำนี้
ลูกเข็มมาลาดครับแม่
โอ้ยอยู่เขมราฐ
ตัวนี้เพิ่นอยู่เขมราฐเด้อพี่น้องเด้อเขมราฐนะครับเนี่ย
แต่สมมุติว่าแม่อยู่เดชแม่สั่งสิก็มาส่งอยู่แม่นบ่ลูก
มาส่งอืม
ส่งทั่วประเทศครับส่วนภาคอีสานที่สร้างของแลนส่งครับ
อืม
เขมราฐแม่ก็ไปเที่ยวอยู่สองสามเทื่ออยู่
ก่อนลงก้อยไปนะครับก่อนครับ
นี่บูธ เพิ่นเอามาโชว์ครับ งานเกษตรมอ
เอาเอาเอาใบนั้นแม่มาลูกเพื่อแม่
มออุบล
ทั่วนะครับ
แม่แม่แม่
โอโบโบชัวร์
เพื่อแม่เฮ็ดหม่องแล้วหม่องหยังแม่
ครับ
สั่งเอาไปให้นะ
อืม
ได้เบิดทุกอย่างนะ
ครับพี่น้องเดี๋ยวเราสิพาไปเบิ่งอีกบูธหนึ่งนะครับอันนี้ มาพี่น้องสิพาเขามาเบิ่งอีกบูธหนึ่งครับ นี่บูธแม่แม่มาเบิ่งบูธตัวนี้กันแม่นี่อืม
ซับหญ้า
ตัวนี้ตัวนี้
ก่อนเลิกครับ
ราคาหมื่นเจ็ดครับพี่น้อง
ตัวนี้ซับหญ้า
ตัวนี้บ่เป็นหินมันบ่ครับเนี่ยนี่
ตะแกรง
ตะแกรงสี
โอ้ตะแกรงมันบ่นี่
ตะแกรงมันติล่ะแนว
โอ้นี่ตะแกรงครับ ชั่วโมงหนึ่งมันสีได้จักสอบครับ
อ่าประมาณสี่กระสอบครับ
สี่กระสอบ
ครับ
อันนี้ตัวดูดมันแม่นบ่
อืม ตัวนั้นตัวโดด
แม่น
เข้า
เบิดเบิดสุดนี่บ่ครับหมื่นเจ็ด
อาจะครบชุดจะอยู่ที่สองหมื่นสี่ครับ
โอ้เบิดเบิดสุดตัวนั้นสองหมื่นสี่อืม
ราคายังลดได้แต่ซื้อในงานลดได้อีกครับ
อืม
ซื้อในงานแต่ซื้อครบชุดก็ลดไปก็ลดไปสองพัน
อืม ครับ
ตัวนี้ก็ลดไปพันหนึ่งเหลืออยู่หมื่นหกเก้าครับก็ได้ทุกอย่างแยกข้าวเปลือกเป็นข้าวปลูกข้าวพัดก็ได้ครับ
อืม โอ้
แยกได้หญ้าพวกเศษหินเศษฟางแยกหมดครับมีตัวบดพร้อม
เอ อ เป็นสองหมื่นสองหมื่นสี่ครบเสร็จ
ครับ
อ๋อ
ทั้งตัวดูด
ทั้งตัวยกเลยครับ
ทั้งทั้งตัวดูดทั้งตัวยกน้ำกัน
เออ
อ่ามัทา
มันมันมันเทมันเทได้บ่พอสอบเลยเนาะนั่นเนาะ
ก็เอากระสอบขอบลงเลยครับกับกระสอบปุ๋ยหนึ่งครับ
โอ
โอ้ตั้งตั้งไว้
้ เอาความไว้อืม
กดสวิตช์ตัวดูดพร้อม
ครับผมจะยกขึ้นมา
จังอันอันนี้ดูดขึ้นมาอันนี้อืม
อืมอืม อืม
บันค่าไฟเลยลูกบัด
ชั่วชั่วโมงหนึ่งมันใส่จักบาทครับ
ไฟกับชั่วโมงหนึง บ่บ่เกินเจ็ดบาท
อืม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 
เจ็ดบาท ตัวนี้ตัวนี้เป็นของค่ายอยู่ไสครับนี่
ไอผมอยู่สุรินทร์ครับ
โอ้นี่อยู่สุรินทร์อืมอยู่สุรินทร์ครับ
โอ้อยู่สุรินทร์
ตัวนี้ขายอยู่สุรินทร์เด้อพี่น้องเด้อพอพาพี่น้องก็เบิ่งซีค่ายใส่กัน เปรียบเทียบใส่กัน
คนขาย
และ
คือคือก็ต้น
คุณภาพกับสูสีกัน
ครับผม
อยู่ๆกันวัตถุค่าย
อากาศ
พี่น้องผู้ใดมาค่ายใดก็เรียกเอาเนาะ
มาสีใดมาสีใดครับ
เรียกเอาครับราคาเป็นกันเองครับนี่หนึ่งค่ายสองค่ายสามค่ายสี่ค่ายเพิ่นเอามาโชว์อยู่งานมอบนเกษตรอีสานใต้นะครับ พี่น้อง
อ่ามารับเองในงานมีส่วนลดซอยค่าน้ำมันครับ
อ่าถามว่าเอาช่วงนี้มีส่วนลดเป็นบ่
ซอยค่าน้ำมัน
พันพันหนึ่งครับ
อ่า นี่ขึ้นเพิ่นลดแล้วครับ นี่สองหมื่นเอ็ดเห็นบ่เหลือหมื่นเจ็ดนะครับนี่
ซอยค่าน้ำมันอีกพันหนึ่งผู้ใดเอา
เออสาขาน้ำมันอีกพันหนึ่งครับผม ครับขอบคุณหลายๆครับ ครับ ครับครับครับไปแล้วครับ
เอา
ราคาจะเป็นสามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน
อะ
โอ้สามแสน
ครับเป็นตัวนี้ครับ อันนี้เป็น
โอ้ราคาราคาตัวนี้มันบ่
อันนี้ตัวนี้จะใหญ่กว่าตัวนี้ครับ
อืม
ตัวนี้ตัวนี้ห้าแสน
ตัวนี้สามแสนเก้า
เออตัวนี้ได้ลูก
โอ้สามสาม
อันนี้จะเป็น T เจ็ดสิบเจ็ดสิบลิตรครับ
อืม
โอ้ตัวไหนห้าแสนติวะ
จะเป็น T หนึ่งร้อยครับ
ดี
ใหญ่กว่านี้ครับ
โอ้ตัวนี้ตัวนี้ว่าสามแสน
ครับ
โอ้บักหำมันหนาสิเอาแนวนี้เนาะ
อ๋อ เนี่ย
ที่มันเอาไปพ่น
มัน อ่าพ่นยาได้พ่นปุ๋ยได้เห็นบ่
ได้ครับ
อ๋อ
จะมีโปรโมชั่นนะครับ
เป็นโดรนเกษตรครับพี่น้องนี่
จะมีโปรโมชั่นแถมถังหว่านครับนะครับ
อืม
จะเป็นหว่านปุ๋ยก็เป็นถังนี้ครับ
อืม อ
โอ้ตัวนั้นือ๋ออ๋ออ๋อ
ม อ๋อถ้าสมมติว่าเขาสิหว่านปุ๋ยเขาก็เปลี่ยนเป็นถังตัวนั้นบ่
ใช่ครับ
นั่นบ่ถังนั้นบ่ลูก
เอามาเปลี่ยน
มาเปลี่ยนซะนี่ตัวนี้มันเป็นถังพ่นเป็นบ่
ใช่ครับ
อ๋อ
เอามันบินได้อยู่บนลูกถังบักใหญ่หนึ่ง
ได้ครับ
เอาโอ้ย
ถ้าสมมติว่าเขาบินประมาณสามสิบนาทีมันสิได้จักไรนี่
สามสิบนาทีก็ได้ประมาณ
เคย
เกือบยี่สิบไร่เลยครับ
ฮะ
เกือบยี่สิบไร่
โอ้
แบตก้อนหนึ่งก็ได้ประมาณแปดเก้าไร่อะ
โอ้ ครับ
ก็นั้นมันใส่ปุ๋ยได้สอบสอง
พี่น้อง ถ้าพี่น้องผู้ใดสนใจได้ครับนี่ เอาไป อ่า ใส่ในการเกษตรพ่นข้าวโพดกันเลยเนาะพ่นข้าวโพดพ่นมันพ่นอันนี้ครับพ่นยาพ่นปุ๋ยนี่
แม่นได้เบิด
พ่นเข่าหน้าเขาครับ เอาไปหาเงินได้
รับจ้างก็ได้
รับจ้าง
อืม ราคาสามแสนกว่า แม่นบ่ลูก
แม่นสามแสน
เออสามแสนสามแสนกว่า
ตาม
นี่จะจะให้พี่น้องเบิ่งครับ นี่โดน นี่ครับเห็นบ่
เมตรนะคะที่รอบเครื่อง 1,600 รอบ
โดน นี่เป็นบูธ เพิ่นเอาโดรนมาเปิดบูธอยู่มออุบลนะครับ นี่พาพี่น้องก็เบิ่ง
เกษตรกร
อ่า
หลายคน
เกษตรล้วนๆเลยมื้อนี้ นี่ครับ พี่น้องเบิ่งนะครับ นี่
สดผ่อนได้สบาย
อืมโทรหาเพิ่นได้ครับนี่
นี่ครับนามบัตรจะเป็น
เออนี่หน้าบัตรเนี่ยเอาหน้าบัตรเอาหน้าบัตรให้เพิ่นเบิ่งนี่ครับหน้าบัตรเพิ่นเด้อครับ พี่น้องผู้ใดต้องการนะครับ
เบา
นี่ครับ หน้าบัตรเพิ่น
ลดโอกาสการติดลมถึงจะเล็ก
โทรหาเพิ่นได้ โทรหาได้เนาะลูกเนาะ
ได้ครับ
ครับ
แรงม้า
ครับขอบคุณหลายๆลูกขอบคุณขอบคุณครับ
พร้อมกับระบบเกียร์นะคะ synchro พิเศษ เพียงแค่ 0%และยังรับอุปกรณ์ต่อพ่วงถึง 3 รายการ มีโปรแกรมบำรุงรักษานะคะ หลังการขายด้วยนะคะ ใครสนใจพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรฝากแน่ด้วยค่ะ creator ทั้งหลายผู้ใดที่แบบสนใจเนาะค่ะรถแทรกเตอร์จากนิวฮอลแลนด์สีน้ำเงินสีน้ำเงินนี่เด้อค่ะ ราคาดีดีค่ะเพิ่นลดให้ขั้นละ
อืม
200,000เลยนะคะจากราคาปลายลดให้นะคะ
คันละสองแสน
จากราคาปลายอีก 200,000บาท เพราะฉะนั้นคุ้มค่าแน่นอน หรือว่าผู้ใดมีรถคันเก่าอยู่แล้ว เอามาตี turn ใดเด้อค่ะ เรารับซื้อ turn นะคะ
ไปพี่น้อง
รับซื้อรถคันเก่านะคะให้ราคาสูงทุก.
ผู้ใดอยากได้มาจองนะครับ นี่น้ำนองเพิ่นนี่ครับนี่